สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี มาเดินชมลูกเยียขาวและลูกยอดเพชรชุดหน้าบ้านนะครับ สำหรับตัวเมียชุดโปรนะครับ ที่ผมเคยเปิดไว้ตอนนี้ ปิดแล้วนะครับ ต่อไปตัวเมียจะอยู่ในเรทปกตินะครับ ส่วนตัวเมียที่น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดหก ผมจะเปิดอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของเรทปกตินะครับ และนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ พูดตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียที่ กำไรขาไม่มีนะครับ คือใส่ไปแล้วบางตัวนะครับกำไรขาหลุดหรือหายนะครับ ผมจะ ขอแค่ หัวหารหมู หนึ่งกระสอบนะครับ ต่อตัวนะครับ ไม่รวมค่าเดินทางนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเช็คแม่ได้นะครับ แต่รู้ว่านะครับเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ เพราะว่าผมจะไม่เอาพ่ออื่นเลยนะครับ อยู่นี่จะมีแค่ลูกเยียขาวและลูกยอดเพชรนะครับ ส่วนลูกเจ้ากดนะครับ มีแค่แม่เดียวนะครับ ที่เหลืออยู่ผมนะครับ จะออกสีกดๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเอาลูกพ่ออื่นให้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเชื่อใจนะครับ หรือมั่นใจนะครับ ที่อยากได้นะครับ เป็นไก่ตัวเมียที่ไม่มีกำไรขานะครับ แต่รู้ว่าเป็นพ่อเจ้าเยียขาวนะครับ ถ้าพี่มั่นใจหรือเชื่อใจนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางตัวใส่ไปแล้วมันหลุดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องใส่เป็น กำไลที่มีหมายเลข number นะครับ นี่ก็เป็นต้นตะขบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ แบบนี้ ผม ตามที่เห็นนะครับ น่าจะมีประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ นี่ครับ จะเป็นไก่ที่กำไลขาไม่มีนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับกำไลขาไม่มีเลยนะครับ หลุดนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดแค่ หัวหารหมูหนึ่งกระสอบนะครับ ต่อตัวนะครับ ถ้า เอฟ ซี ไม่มั่นใจไม่เชื่อใจก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่มี กำไรขาหรือมีหมายเลข number ก็ได้นะครับ แต่ไก่ทุกตัวอยู่นี่นะครับ จะเป็นแม่ พันธุ์หลักทุกตัวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ อยากได้นะครับเป็นไก่หนุ่มที่เช็คแล้วนะครับ ผ่านไม่ผ่านนี่ก็ลองให้พี่ๆนะครับลองชม เอ็ม วี ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดว่าผ่านแล้ว เวลาพี่ดูแล้วดู เอ็ม วี แล้วไม่ชอบก็หาว่าแบบนี้ผ่านยังไงนะครับ ก็ลองทักมาขอชม เอ็ม วี ได้นะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลเจ็ดนะครับ เป็นลูกเจ้าเยียขาวบวก สายแม่นะครับ แม่ดำน้องพลอยนะครับเทาหมัดควายบวกคู่เกิดดำดูเดือดสองเก้านะครับ แต่ตัวนี้ต้องรอขนปีกนะครับเพราะว่าขนปีกบางเส้นก็หลุดนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับเตะนวมนะครับ เตะนวมมาแล้วสิบนาที ใส่ปากนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดปากนะครับ เปิดปากพามพยีนะครับเตะได้ประมาณสิบสองนาทีนะครับ เตะกับเชิงนะครับ ก็ลองทักมาขอชม เอ็ม วี ได้นะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า แต่ละมุมมองนะครับสายตาแต่ละท่านนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ชอบชอบอีกคนละอย่างก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่ลูกค้าจองแล้วนะครับแต่ว่า ติดที่ไก่ทางบ้านลูกค้านะครับ เป็นโรคนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปได้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการเช็คไปแล้วนะครับ นวมหนึ่งครั้งแล้วก็เตะจริงหนึ่งครั้งนะครับผม แต่ตัวนี้ต้องรอขนปีกอีกสัก สองอาทิตย์นะครับไม่นานนะครับตัวนี้ ส่วนลูกเจ้ายอดเพชรนะครับตอนนี้ผมจะขอเก็บไว้ คอกละหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้ายอดเพชรเจ็บขานะครับ ผมก็เลยต้องขอเก็บลูกยอดเพชรไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าคอกไหนที่มีตัวตัวเมียสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับผมก็เปิดแบ่งให้ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับแต่ผมขอเก็บไว้แค่ คอกละหนึ่งแม่นะครับ ส่วนปีนี้นะครับแนวทางผมนะครับ นี้ลูกเจ้าเยียขาวนะครับตัวผู้ผมต้องขอเก็บไว้บ้างนะครับ ไม่ได้กักไม่ได้หวงนะครับแต่ปีนี้ผมจะพาลูกเจ้าเยียขาวครับ ออกไปสร้างผลงาน ออกไปสร้างชื่อเสียงครับแล้วก็ต้อง ไปโปรโมตตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเก่งอยู่เฉพาะพี่ เอฟ ซี นะครับอย่างน้อยก็ต้องเก่งควบคู่กันไปนะครับเก่งอยู่กับพี่แล้วก็ต้องเก่งอยู่กับผมนะครับ เพราะ เพราะว่าบางครั้งนะครับ มีพี่ เอฟ ซี นะครับขอชม เอ็ม วี นะครับลูกเยียขาวนะครับบวกแม่นี้แม่นี้นะครับผมไม่มีนะครับ ก็มีแต่พี่นะครับทักมาบอกว่าลูกแม่ลูกแม่นี้เก่งแม่นี้เก่งครับ พอเวลาผมไม่มี เอ็ม วี ให้พี่ชมนะครับมันก็เหมือนผม พูดหลอกพี่ไปนะครับ แต่ถ้าผมพาลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ออกไปสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงนะครับ ถ้าผมมี เอ็ม วี ให้ชมครับ มันก็เหมือนโปรโมท โปรโมทเจ้าเยียขาวไปในตัวนะครับผม ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับทำให้ผมมีความคิดว่าจะเก็บไว้นะครับปีนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคัดคัดก่อนนะครับ จะให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ คัดก่อนเหลือตัวไหนผมเก็บไว้นะครับผม แต่ปีนี้ต้องขอเก็บไว้บ้างนะครับ ส่วนลูกยอดเพชรนะครับ ก็จะเข้ากับเจ้าเยียเขียวนะครับ ส่วนเจ้าเยียเขียวนะครับ พี่ๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวรอดูการจ่ายลูกนะครับ ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับ ถ้าไม่เก่งก็ไม่เอานะครับ ถ้าเก่ง กว่าพ่อนะครับ ถึงจะ ขึ้นแท่นนะครับ พ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ เจ้าเยียเขียวนะครับ แต่เจ้าเยียเขียวนี่ที่ผมชอบนะครับ มันเป็นไก่ที่เบอร์แข้งพิเศษมากนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าเตะกับตัวไหนนะครับ ไม่นานนะครับ คู่สู้นี่วิ่งออก วิ่งออกเยอะนะครับ ถ้าไม่วิ่งออกก็เจ็บตัวเยอะนะครับ สำหรับเจ้าเยียเขียวนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ปีนี้ก็ได้ก็น่าจะได้เห็นนะครับสำหรับลูกเจ้าเยียเขียว เยียเขียวก็เป็นสายปอวุฒนะครับ เสือดำสังเวียนแตกนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับ มีอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ สิ่งไหนที่ผมรู้นะครับ ผมก็จะตอบนะครับ สิ่งไหนที่ผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะ สอบถามพี่ๆเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ฝาก แชร์ ฝาก ซับสไครบ์ แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ